โอเค มาดูตัว HANA กันบ้างนะครับ ก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่เรียนไปเมื่อวานบวกมาค่อนข้างดีนะครับ ก็ HANA ก็บวกขึ้นมา 4% เหมือนกัน แล้วก็น่าสนใจก็คือ ทางบลจ.กสิกรนะครับ ก็มีเก็บเพิ่มนะพี่เต้ มันก็สะท้อนความมั่นใจนิดนึงนะ
อืม
ก็เขาเก็บหุ้นเพิ่มเป็น 5.03% นะครับ ก็เก็บมาเนี่ย 0.0989% นะครับ เวลาปกติเนี่ย เวลาเขาซื้อแล้วถือเกิน 5% threshold ตรงนี้เขาต้องรายงานกับตลาด
อาใช่
นะครับ แต่ว่ามันจะมี delay นิดนึง ก็คือจริงๆเขาซื้อตั้งแต่วันที่ 15 แล้ว แต่ว่ามันประกาศวันนี้ เมื่อวานนะฮะ ก็ยังสร้างความมั่นใจให้นักลงทุน
อืม
แล้วก็บวกเสริมกับ sentiment ข่าวเรื่องต่างๆด้วยนะฮะ เรื่องของ dot plot ที่เฟดเขาคงไว้ด้วยนะ กลุ่ม นี้ก็เลยค่อนข้างดีนะครับ ก็ตัวนี้เราแนะนำยังไงครับพี่เต้
ก็ตอนนี้เราแนะนำซื้อนะ Target Price 46 ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แบบเวลาสักต่ำกว่าสัก30กลางๆเนี่ยควรจะเก็บเยอะ ว่าไง HANA ก็มีปันผลอยู่ด้วย
ครับ ก็เป็นตัวที่เราชอบที่สุดใน sector
อืม
ชิปตอนนี้นะฮะ ตัวของ Semiconductor นะครับ แล้วก็ตัว BAM ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเด่น แล้วก็ถ้าใครตามพี่วัดเนี่ย พี่วัดก็ตีกราฟ แล้วก็ เชียร์ค่อนข้างแม่นมากเลยนะพี่เต้
อืม
แล้วก็บอกว่าแนวต้าน 10 บาท ก็วันนี้ก็ขึ้นมาทดสอบแล้ว
10เลย
ใช่นะครับ เมื่อวานจริงมี ไฮ 10.2 แต่ก็ปิดไป 10 บาทนะครับ ก็ธีมดอกเบี้ยขาลงนะพี่เต้ ค่อนข้างชัดนะครับผมตัวเมื่อวานอย่างถ้าเราจำได้เนี่ยตัวของโปรแกรมเทรดดิ้งมีตัวเชดด้วยนะฮะ
อืม S
CHASE ตัวนี้ก็เป็นตัวธุรกิจบริหารหนี้เหมือนกัน
อืม
ก็ขึ้นมาค่อนข้างดี ก็คิดว่าน่าสนใจเหมือนกันตั้งแต่เขา break out แล้วเขาเป็นคนที่ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อีก story หนึ่งที่เป็นตัวจุดชนวนให้ราคาค่อนข้าง perform ในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นถ้าจำกันได้ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีปลดล็อกแล้วว่าให้ทำ JV ร่วมกันได้ระหว่างธนาคารสถาบันการเงินพิเศษนะฮะอย่างออมสินอะไรแบบนี้แล้วก็ตัวของ
อือฮึ
BAM เองจริงๆก็มีเหมือนมีคุยกันอยู่แล้วว่าอยากจะ JV ร่วมกันนะครับ อันนี้ถ้าเกิดมีการประกาศ Official จริงๆเนี่ยก็อาจจะมีธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะเป็น growth ให้กับ BAM นะครับ ซึ่งถ้าเกิดไปดูเนี่ยเค้กหนี้ของ NPL ที่ออมสินเขามีเนี่ยก็ ไซส์ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะฮะ 4.2 หมื่นล้าน แต่โอเคอาจจะไม่ได้ทั้งหมดหรอก แต่การที่มีหนี้สินเข้ามาบริหารมากขึ้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
อืม
ตัวนี้เราก็ยังแนะนำอยู่นะพี่เต้ แนะนำซื้อนะครับ ราคาเป้าหมาย 12 บาท แล้วก็ upside 20 บาท เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอบถามเทคนิคพี่วัดให้แล้วกันนะครับ ดูน่าสนใจดี แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์นะครับ remind นิดนึง วันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะปรับเวลาเทรดนะครับ เฉพาะช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้ายังเหมือนเดิมนะครับ ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงทั้งตลาดของที่เป็นหุ้นนะฮะ ตัวเซ็ตและ MAI แล้วก็ตัวของ TFEX เดิมทีเนี่ยเราจะ pre-open ประมาณบ่าย 2แล้วก็เริ่มสุ่มเทรดประมาณใกล้ๆบ่าย 2 ครึ่ง
อือฮึ
เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับผม pre-open นะฮะเราจะเริ่มเห็นราคาหุ้นกระพริบโปรเจกต์จะเปิดช่วงบ่ายเนี่ยตอนบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2นะครับแล้วก็จะ ช่วงนั้นก็คือจะเป็นเตรียมเริ่มเทรดแล้วนะฮะแล้วก็ตัวของ ตลาด TFEX เนี่ยมันก็จะเลื่อนมาเร็วขึ้น 15 นาทีนะครับผมก็ตามภาพที่แสดงเลยแล้วกันนะฮะ
มันก็เร็วไป อืม ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการขยายเวลาซื้อขายเนี่ยนักลงทุนค่อนข้างเห็นต่างนะคุณไบร์ท บางสายเนี่ยมองว่าตราบใดที่พื้นฐานไม่เปลี่ยนเนี่ย volume มันไม่ขยับหรอก นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็มองว่าอย่างน้อยเนี่ยเปิดนานขึ้นมันก็มีโอกาส take action ได้มากขึ้นโดยเฉพาะหากตลาดต่างประเทศมันเกิด take action อะไรขึ้นมาเนี่ย นักลงทุนก็จะได้มีเวลาแบบ take action ปรับตัวได้เร็วขึ้น นะดังนั้นก็มองว่ามันก็เป็นปัจจัยบวกกับนักลงทุนแหละแต่เป็นปัจจัยลบต่อใครก็ปัจจัยลบต่อ marketing นะมีเวลากินข้าวน้อยลง <chuckles>
ครับก็จริงๆก็ research ด้วยนะครับพี่เต้อย่างรายการบ่ายเนี่ยก็ต้องทำเร็วขึ้นนะครับผมต้องรีบหาข้อมูลทำไม่ทันนะฮะ
อืม <laughs>
อ่ะโอเคก็ remind เดี๋ยววันจันทร์ช่วย remind ให้อีกทีนะครับผมกันลืมแล้วกัน มาดูของ AAV นะครับ
อืม
ก็น่าสนใจนะทาง TRIS Rating เนี่ยเขาอัปเกรดให้อัปเกรดเยอะเหมือนกันพี่เต้คือเรียกว่ายกระดับจากNon investment grade เป็น
อือฮึ
investment grade เลยนะครับก็จากเดิมเนี่ย credit rating องค์กรอยู่ที่ double B บวกนะฮะกลายเป็น triple B ลบ triple B ลบอันนี้ก็คือถ้าเกิด triple B เนี่ยมันจะเป็นระดับ
อาเขาเรียกว่า
investment ละ
ทะลุเกณฑ์พอดี
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นข่าวค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ให้แนวโน้มเป็น stable ด้วยนะครับ ประเมินคร่าวๆตัวเลข คร่าวๆจริงๆนะฮะต้องบอกเพราะว่าพอดีพี่อาร์ต analyst ของเราอาจจะติดภารกิจอยู่นะฮะตอนนี้มี
อืม
road show นะครับไบร์ทก็เลย ดึงคร่าวๆมาแล้วก็สอบถามพี่อาร์ตบ้างแล้วนะฮะ อ่ะก็เขามีหุ้นกู้ outstanding นะพี่เต้ประมาณ 4,500 ล้านบาทนะครับ แล้วถ้าเกิดไปดูเนี่ยมันจะมีตัวที่ใกล้จะหมดอายุกลางปีนะฮะ
อืม
อีก2ตัวเนี่ยมันเพิ่งมีตัวหนึ่งเพิ่ง roll over ไปเลยเพราะนั้นตัวนั้นอาจจะยังไม่ได้ประโยชน์ทันทีแต่ว่าน่าสนใจก็คือทั้ง3ตัวจริงๆเขาออกเป็น callable bond พี่เต้
อา
จริงๆถ้าเกิดสมมติเขาสามารถ ออก ได้ดอกเบี้ยที่ต่ำลงเขาอาจจะ
อืม
call แล้วก็ issue ใหม่ก็ได้นะครับแต่อันนี้ไปใช้กรณีแบบง่ายๆแล้วกันก็คือไม่ได้ใช้
เป็นได้
call option นะฮะ มีตัวที่ไปคำนวณแค่ตัวเดียวว่ามันจะเซฟตัวดอกเบี้ยได้มากขนาดไหนก็คือตัวที่ใกล้จะหมดอายุรุ่นหนึ่งเนี่ยซึ่งตัวนั้นน่ะมูลค่าประมาณ 1,500 ล้านบาทนะครับ สรุปแบบง่ายๆเลยดีกว่าก็คือถ้าเกิดฝั่งของหุ้นกู้นะฮะก็จะลดดอกเบี้ยจ่ายได้ในปีนี้ประมาณ10กว่าล้านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคิดเป็น เทียบกับกำไรปีนี้ที่เราคาดนะครับปีนี้เราคาดว่า AAV กำไรทั้งปีเนี่ย 1,694 ล้านบาทก็อยู่ประมาณสัก 0.6% ของกำไรนะครับส่วนทางแบงก์เงินกู้ในแบงก์เนี่ยเขาก็มีประมาณ 4,500 ล้านบาทเหมือนกันก็ assume คร่าวๆนะฮะประมาณถ้าเกิดต้นทุนลดลง 50 basis point เนี่ย ก็จะประหยัดดอกเบี้ยจ่ายได้ประมาณ 18 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็คิดเป็นประมาณสัก 1% ของกำไร ก
อืม็
อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่อันนี้เป็นตัวเลข assume คร่าวๆ ยังไง ถ้าเกิดบริษัทมีการ call หรือเปล่าอะไรแบบนี้ หรือว่า reissue ยังไงเนี่ย อาจจะมี positive มากกว่านี้ก็ได้นะฮะ
อือฮึ
ก็เป็นประเด็นที่คงต้องติดตามและสอบถามบริษัท เพราะว่าข่าวเพิ่งออกก็ อันนี้เตรียมแบบเร็วๆแล้วกัน แต่ก็ถือเป็นข่าวบวกกับหุ้นนะพี่เต้
อืมใช่หมายจริงๆนี่ถ้าคุณอาร์ตกลับมาน่าถามนะ ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนที่สนใจแบบหุ้นกู้ของ AAV เนี่ยเฮ้ย พอมันข้ามตัวเกณฑ์ที่มาเป็น Investment Grade เนี่ยรายย่อยสามารถเข้ามาได้ นั้นแบบแหมถ้าเขาออกหุ้นกู้นี่น่าถามคุณอาร์ตนะถ้าเราเป็นนักลงทุนเนี่ยน่าสนใจหรือเปล่าหรือว่า yield ต้องประมาณไหนถึงจะน่าสน
ครับ อ๋อ เออ จริงด้วยพี่เต้ไปก็ลืมคิด เพราะว่าเวลาถ้าเกิดเป็น non investment grade เนี่ยเขาต้องระดมทุนกับเป็น
อืม
high net worth หรือว่า
ต้องเป็นรายใหญ่
institutional เท่านั้น
ใช่
อันนี้ก็ เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เราก็ยังแนะนำซื้อนะครับ ในสายการบินเราจะชอบที่สุดนะครับ ราคาเป้าหมาย 2.8 upside ก็ยังมีนะครับ อีก 15.7% มาดู IRPC ครับ อันนี้อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
<chuckles>
ทาง Fitch เนี่ย downgrade ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม คือระดับเครดิตองค์กรเนี่ยจาก A ลบเป็น Triple B บวก ลดไปหลายขั้นอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็เบื้องต้นจริงๆเขามี assumption เยอะแหละนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากจะดูก็เข้าไปดูในเว็บ Fitch ได้ดูฟรีนะครับ แต่ว่า ใบก็ดึงมาแค่จุดเดียวแล้วกัน เขาบอกว่าตัวของ Spread Chemical เนี่ยเขามองปี 2024 เนี่ยยังค่อนข้างท้าทายอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือตัวอุปสงค์ของจีนเนี่ยยังไม่แน่นอน แล้วก็อุปทานเนี่ยค่อนข้างตึงตัวนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆ capacity ถ้าใครตาม sector chemical เนี่ยจีนยัง add capacity มา
อืม
2 ปีได้แล้วนะครับ ปีนี้ก็ยังจะ add เข้ามาอีกนะครับ มันก็เลยทำให้ spread chemical เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่าง 2 วันก่อนเนี่ย SCC ก็ทำ new low ลงมาเนี่ย มันก็สะท้อนนะครับว่าธุรกิจปิโตรเคมีเนี่ยยังค่อนข้างท้าทายนะครับ เขาก็มี mark เป็นพิเศษด้วยว่าตัวของ spread PP ยิ่ง challenging เข้าไปใหญ่นะครับ ก็ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เขาทำนะครับ ก็ตัวนี้เราจริงๆก็แนะนำเป็นถืออยู่แล้วนะพี่เต้
อือฮึใช่
ราคาเป้าหมายแค่ 2 บาทนะครับ
2 บาท
ก็ถือว่าคอถูกนะพี่เต้ เราไม่ได้บายตัวนี้
อืม
นะครับ แล้วก็ฝั่งของหุ้นค้าปลีกนะครับผมมาดูนิดนึง อันนี้ buy mark ตั้งแต่วันที่ทาง CRC ประกาศว่าจะลุยตัว Top Deli ไปทำแฟรนไชส์นะ
อือฮึ
ก็ค่อนข้างร่วมเหมือนกัน ก็แอบกลัวเหมือนกันนะครับว่าตัวร้านสะดวกซื้อนี่มีคู่แข่งเข้ามาเพิ่ม แล้วก็ CRC ก็ไม่ธรรมดานะพี่เต้ ก็ถือว่า Big Name อยู่
เขาเรียกก่อนหน้ามันมีตัว Family Mart นะที่พี่มนชัยบอกไว้แต่บอกแข่งดุเหมือนกันนะ เมื่อก่อนแถวออฟฟิศเรามี Lawson อีกเจ้าหนึ่งแต่
ครับ
Lawson โอ้โฮทนพิษบาดแผลไม่ไหว
<chuckles> อ่ะ
นะครับ เสียดายเหมือนกัน ชอบกินเขาเรียกขนมร้านนั้นอร่อย
ใช่
<chuckles>
ครับ ซึ่งถ้าดูเนี่ยพี่เต้พอข่าวออกปุ๊บเนี่ยลงเฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณ
อืม
2-4% นะครับคนที่ลงเยอะหน่อยจริงๆเป็น CPAXT นะครับซึ่งเหตุผลเนี่ยก็
อืม
make sense เหมือนกันเพราะว่าคือถ้าเกิดใครเคยเดินท็อปอะไรแบบนี้นะฮะ Tops Daily เนี่ยจริงๆเขาจะเป็นแนว Fresh Food ค่อนข้างเยอะแล้วตัว Lotus ของ CPAXT เนี่ยที่
อืม
เขาทำเนี่ยไบค์ก็ชอบไบค์ก็เดิน Lotus นะพี่เต้แถวบ้านไบค์ก็มีเนี่ยคือจะเห็นเลยว่าเขาก็ มี segment ที่เป็น Fresh Food อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะชนกันได้ก็เลยทำให้ตลาดกังวลว่า
อืม
อาจจะกระทบตัว Lotus หรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ CPAXT ลงมากกว่าส่วน CPALL ก็ลงนิดหน่อยนะครับ BJC ก็ลงนิดหน่อย CPALL เนี่ยจริงๆคือทางเรามองว่าผลกระทบไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนคือ
อืม
CPALL ไม่ได้เน้น Fresh Food มันก็ตัว format ร้านก็อาจจะไม่ได้ชนกันนะครับแล้วก็ CPALL จริงๆก็มีจุดแข็งก็คือ เป็นตัวอาหารสำเร็จรูปอันนี้คือแบบ เบอร์1เลย number one เลยนะฮะก็ แซนด์วิชอย่างเงี้ยนะฮะก็เราก็ไป CPALL นะพี่เต้ปกติอุดหนุน CPALL ใช่ไหมฮะ
อยู่แล้ว <chuckles> เขาเรียกว่าสาขาเขากระจายเยอะแล้วก็มีทั้งดิลิเวอรีด้วยก็ว่าก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าคู่แข่งเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมีการจัดโปรเพิ่มขึ้นก็ในฐานะผู้บริโภคก็รู้ปาก <chuckles>
ครับ อ่ะแล้วภาพทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นจำนวนร้านสะดวกซื้อในไทยแล้วกันนะครับเซเว่นนี่คือกินขาดเลยนะครับเบอร์1มี
อืม
14,000 กว่าสาขา รองลงมาเป็นโลตัสนะครับผม 20,000 สาขามินิบิ๊กซีก็ 1,500 ส่วนตัวท็อปเดลี่ที่จะมาใหม่เนี่ย534เนี่ยจริงๆก็คือรวม Family Mart ที่เปลี่ยนแล้วนะอันนี้
อืม
ถ้าจำไม่ผิดประมาณ100กว่าสาขานะครับรวมมาเป็น500ก็มาดูกันว่า Landscape ในการแข่งขันเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวคิดว่า2วันเนี่ยรับข่าวตรงนี้มาหุ้นลงมา 30% คิดว่าน่าจะ price in ข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หลังจากนี้ก็คงไม่ได้น่ากังวลแล้วเรื่องประเด็นข่าวนี้นะครับ
อืม แต่ว่าน่าสนใจในส่วนของแบบแฟรนไชส์นะ ว่าเขาเปิดขายเนี่ย ราคาคิดยังไง Return คิดยังไงเขาบอกมีการันตีรายได้ด้วยพี่บุญชัยบอกไว้เมื่อวาน แต่ทีนี้
ถ้าจำไม่ผิด 150,000 ใช่ไหมพี่เต้2 ปีแรก
คุ้นๆว่าอย่างงั้นผมว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแบบนักลงทุนแล้วอยากสนใจการลงทุนเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยน่าสนจะต้องลองคุยกับตอนนี้เป็นคุณอาร์ตเปล่า
ครับใช่ใช่ครับ
เออต้องรอพี่อาร์ตมาเป็นไง
เดี๋ยวถ้าเกิดกลับมาพี่อาร์ตโรดโชว์เสร็จเดี๋ยวจะเชิญ
หลายงานเลย <laughs>
นะฮะ เดี๋ยวดูว่าจะเชิญมาได้ไหมนะเดี๋ยวพาพี่อาร์ตมาเล่าให้ฟังแล้วกันอ่ะ
อืม
พี่เต้มี Bloomberg ตีข่าว
อือฮึ ตัวสยามพิวัตรก็ที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะว่า Bloomberg เนี่ยลงข่าวว่า ทางของกลุ่ม MBK เนี่ยจะมีการรวมตัวสยามพิวัตรซึ่งเขาบอกเลยว่าเขาบอกว่ากสิกรกับใครนะ KKP เปล่า
ครับ
เป็นที่ปรึกษาทางการเงินซึ่งตรงนี้ก็เป็นดีลที่ใหญ่มากๆแต่ที่เห็นมีคุณไบร์ทมีทำการบ้านเตรียมไว้หน่อยนึงแล้ว
ใช่เดี๋ยวมาดูกันว่า
นะ
Impact กับคนที่มีถือ MBK ซึ่ง MBK เขาถือสยามพิวัตรเนี่ย
อืม
Impact ถ้าเกิด IPO ที่ range ราคาที่ Bloomberg ตีข่าวเนี่ยผลกระทบในเชิงของมูลค่าหุ้นมันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับ สยามพิวัตรเผื่อใครไม่รู้นะพี่เต้ก็คือห้างหรูนะในไทยนะฮะก็
อือฮึ ใช่ พารากอนไอคอนสยามโซนสยามแถบนั้น
พารากอนไอคอนสยามใช่ไหม แบบหรูหรูๆเลยนะฮะอ่ะมาดูกันนะครับตัวแรก MBK ไปก็ไปคำนวณมาให้เรามาดูกันว่าเมื่อวานราคาหุ้นที่ขึ้นเนี่ยกับผลกระทบที่เราประเมินเบื้องต้นนะครับมันเป็นยังไงเมื่อวานขึ้นไป 2.50 บาทนะครับ 15.9% มาดูเนี่ยคือเขาถือสยามพิวัตรค่อนข้างเยอะครับ 48.71% ก็พุ่งตามข่าวที่มีเหมือนว่าจะจ่อ IPO นะครับแล้วก็ไปคำนวณมาให้เนี่ยเขามีมูลค่า ทางบัญชีนะครับประมาณ 5,545 ล้านบาทนะครับก็คิดเป็นต่อหุ้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 0.77 บาทต่อหุ้นที่จะเป็น valuation ให้กับหุ้น MBK นะครับอันนี้ใบใส่ต้องบอกก่อนว่าในการคำนวณเนี่ยจะใช้
อืม
holding company discount ที่
อืม
25% ในทุกกรณีนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนสมมติฐานเนี่ยมันก็มีผลกับตัวเลขเหมือนกันถ้าลดลงเนี่ยมูลค่าของ book value ที่ให้กับ MBK ก็จะมากขึ้นนะฮะแต่ส่วนตัวปกติเขาใช้ก็ประมาณ 20-25%
อืมประมาณนั้น
นะครับ 25% ก็จะ conservative นิดนึงนะฮะ ในกรณีถ้าเกิดเขา IPO ที่ราคากรอบล่าง500 ล้านดอลลาร์นะครับผมก็จะอยู่ที่ 1.8 หมื่นล้านบาทเนี่ยตัว imply price to book นะครับจะอยู่ที่ 1.2 เท่า ซึ่งถ้าเกิดคิดเป็น book value ตรงนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ 2.17 บาทต่อหุ้นนะครับก็เลยเอา 2.17 ลบ 0.77 เนี่ยเราก็จะได้ net impact ถ้าเกิดเขาปลดล็อก value ของหุ้นที่เข้ามา IPO ในราคาที่ค่อนข้างดีระดับเนี้ยนะฮะก็อยู่ที่ 1.4 บาทนะครับเมื่อวานขึ้นมา 2.5 ก็เยอะกว่านะครับ ตัวของ ถ้าเกิดเป็น ราคากรอบบนนะครับ 2.5 หมื่นล้านบาทเนี่ย imply price to book เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1.54 เท่านะครับคิดเป็น 2.63 บาทต่อหุ้นถ้า net impact แล้วเนี่ยก็คือ 1.85 บาทต่อหุ้นนะครับก็ยัง น้อยกว่าราคาหุ้นที่ขึ้นมาเมื่อวานนะครับเบื้องต้นถ้าบนสมมติฐานเนี้ย ก็ถือว่าเมื่อวานขึ้นมาเยอะกว่า
อืมใช่
นะครับอีกอันนึงสมมติฐานสำคัญก็คือเรายังไม่รู้เขายังไม่ได้ยื่น filing นะก็ไม่รู้ว่าหุ้นที่จะเพิ่มทุนมันเท่าไหร่เนี่ยแต่ในที่เราคำนวณเนี่ยใช้ assume ว่า จะมี dilution effect ก็คือเพิ่มจำนวนหุ้นขึ้นมา 30% นะครับ แล้วก็ต้องขอ disclaim นิดนึงพอดีตัวของ MBK นะฮะแล้วก็ตัวTCAP แล้วก็ PRG ที่เราจะพูดถึงนะฮะเราไม่ได้ cover นะครับผมอันนี้เป็นการประเมินเบื้องต้นนะครับ ตัวถัดไปนะครับที่เขาไม่ได้ถือตรงๆครับพี่เต้แต่ว่าเขาถือ MBK อยู่ 20.97% ก็ลดกันไปตามสัดส่วนนะก็คำนวณมาให้แล้วนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยก็มูลค่าทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ 0.62 บาทต่อหุ้นสำหรับหุ้น TCAP นะครับมาดูผลกระทบถ้าเกิดกรณีเป็นราคากรอบล่างเนี่ยจะเป็น net impact เพิ่มให้กับ TCAP เนี่ย 1.31 บาทนะครับเมื่อวานก็ขึ้นมา 1.5 ก็ขึ้นมาแฟร์ๆส่วนถ้าเป็นราคากรอบบนเนี่ยก็จะอยู่ที่
อืม
1.59 เมื่อวานก็ขึ้นมาน้อยกว่านิดนึง แต่จริงๆก็คิดว่าน่าจะ price in ไปแบบค่อนข้างพอดีเลยนะครับสำหรับตัว TCAP ไม่เหมือนตัว MBK เมื่อกี้ถ้าอ้างอิงจากเราเนี่ยก็ถือว่า
เป็นเรื่องของสภาพคล่องด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่า
price สูงกว่า อาจจะด้วยนะครับ แล้วก็โอเค อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็น PRG นะครับผมจริงๆตัวนี้ใบก็ไม่ค่อยรู้จักนะพี่เพิ่งมาเห็นเพราะว่าเขาไม่ถือ
อือฮึ
MBK นั่นแหละ ก็ถือ 28.35% คำนวณมาให้นะครับ Net Impact ก็ราคากรอบล่างอยู่ที่ 2.69 บาทนะครับตีเป็น 2.7 แล้วกันจำง่าย แล้วก็ Net Impact ของราคา IPO กรอบบนอยู่ที่ 3.25 บาท เมื่อวานขึ้น 0.80 นะครับ ขออภัยเขียนผิด 80 ตังค์นะครับ เพิ่มขึ้น 8% ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ขึ้นน้อยกว่าที่คำนวณบนสมมติฐานนี้นะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นไอเดียแล้วกัน แต่ส่วนหนึ่งส่วนตัวคิดว่าที่ขึ้นน้อยกว่า เพราะว่าสภาพคล่องน้อยนะครับในตัวนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่เป็นตัว
ใช่
discount นะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในโมเดลที่เราคำนวณนะครับ หวังว่าจะส่งต่อ sentiment มาถึงเราบ้าง แต่ก็ขอ โปรโมทนิดนึงนะ
อา
อันนี้พี่เต้ เดี๋ยวพี่เต้ไปที่งานสัมมนาใช่ไหมฮะ
อาใช่ครับ
ก็เป็นงานสัมมนาครับ ปรับพอร์ต เปิดโอกาสคัดหุ้นตัวท็อปเข้าพอร์ตนะครับ ก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมปีนี้นะครับผม เวลา 9:30 น.ถึง 12 น.ก็ไปพบกันได้นะครับผม เดี๋ยวพี่เต้ก็จะเป็น วิทยากรรับเชิญด้วยนะครับผม
อืม
มา พี่เต้จะพูดถึงอะไรนะพี่เต้ในรายการ
ก็ต้องว่าเป็น DR แล้วกันนะ DR เขาเรียกว่าทั้ง DR และ DRX ก็ตัวไหนน่าสนใจส่วนรายชื่อเนี่ยจะต้องรอติดตามในงาน
ครับ ก็พบกันได้ที่หอประชุมสุกรีแก้วเจริญชั้น 3 ตลาดหลักทรัพย์นะครับ เดินทางก็สะดวกนะครับ มีรถก็ขับไปได้ หรือว่าถ้าเกิดใครสะดวกรถไฟฟ้าใต้ดินมากกว่าใน
อือฮึ
MRT ศูนย์วัฒนธรรมประตู 3 นะครับ
อือฮึ
คุณชุตินันท์บอกคิดถึงพี่มนต์นะครับ เดี๋ยวบอกพี่มนต์ให้นะฮะ
<chuckles>